เนี่ย ที่ขึ้นต้นด้วยปริญญาตรีเนี่ยนักวิชาการทุกตำแหน่ง ไปได้ถึงระดับเชี่ยวชาญ ยกเว้นตัวนี้ครับ นักวิชาการทันตกรรมนี่คือมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง นี่คือความก้าวหน้า ตึกห้าชั้น แต่ให้เขาได้ขึ้นไปได้แค่ชั้นที่สาม ชำนาญการพิเศษ ผมก็ไม่เข้าใจว่า วิเคราะห์ยังไงถึงกำหนดให้เขาได้แค่ระดับสาม ถ้าเทียบกับนี่นะ จบท จบท เนี่ย จบทเนี่ย งานจับฉ่าย ยังไปได้ถึง ระดับสี่ แต่นักวิชาการทันตกรรม ได้แค่ระดับสาม ผมเนี่ยเป็นนักวิเคราะห์ผมเห็นตัวเลขแล้วผมชอบดูชอบเล่นตัวเลข นี่ก็แปลกนะครับ จบถึงปริญญาตรี แต่ ไปได้แค่ สี่เจ็ด ไปแปดไม่ได้อ๋อเอาไปแปดได้เนี่ยได้ชำนาญการพิเศษแต่ไปเก้าไม่ได้ เจ้าหน้าที่วิจัย อันนี้เป็นปริญญาตรีนะครับขึ้นด้วยว่าเจ้าหน้าที่ อันนี้คือหน้าที่ที่เขาต้องทำ นี่คือความก้าวหน้า ได้แค่สองครับ จบปริญญาตรี แต่ได้แค่สอง แต่ถ้าเป็นนักวิจัยไปได้ถึงศาสตราจารย์ครับ ไปได้ถึงห้า ตรงนี้เราก็ต้องรู้ด้วยนะครับ ไม่งั้นเราไปกำหนดตำแหน่งให้ลูกน้องเราเนี่ยเกินมาตรฐานก็ไม่ได้ ทีนี้ ผมจะมาเปรียบเทียบระหว่าง ผมจะมาเปรียบเทียบระหว่างเจ้าหน้าที่วิจัย จบปริญญาตรีนะครับ ได้แค่ชำนาญการ ชำนาญการนี่คือ สี่หก กับ สี่เจ็ด นะครับ ชำนาญการพิเศษถึงจะเป็นแปด เทียบกับ ผู้ปฏิบัติงานบริหาร สมัยก่อนเราเรียกว่าเจ้าหน้าที่ธุรการ เดินหนังสือส่งหนังสือเฉยๆเนี่ย ไปได้ถึงระดับสาม ไปได้ถึงระดับสาม แต่เจ้าหน้าที่วิจัยเนี่ยจบปริญญาตรีเนี่ยไปได้ถึงระดับสองป้าไปแล้ว แต่ถึงจะบ้ายังไงเราก็ต้องทำตามมาตรฐานนี้นะครับ ยกเว้นว่าต้องไปแก้มาตรฐานนี้ก่อน กพอต้องเป็นคนแก้ครับ กพอต้องเป็นคนแก้ ผู้ปฏิบัติงานพยาบาล สมัยก่อนเรียกว่าผู้ช่วยพยาบาล ถูกเปลี่ยนชื่อหมดครับ แต่ก่อนมีช่าง นายช่าง ช่างไฟฟ้า นายช่างไฟฟ้า ต่างกันยังไง ช่างไฟฟ้าคือปวช นายช่างคือปวส วิศวกรไฟฟ้าคือปตรี ผู้ช่วยพยาบาล ผู้ช่วยพยาบาลเนี่ย ต่ำกว่าปริญญานะครับ จะได้แค่ระดับสอง อันนี้ก็บ้าไปแล้ว ถ้าวิเคราะห์อย่างนี้แสดงว่า งานของผู้ช่วยพยาบาล มันมีความยุ่งยากซับซ้อนน้อยกว่า ธุรการสิ เพราะธุรการเนี่ยมันมันไปได้ มันไปได้ถึงระดับสามอ่ะ เนี่ยผู้ปฏิบัติงานบริหารเนี่ย อันนี้ก็บ้าไปแล้ว ผมชอบเห็นอะไรแล้วผมก็วิเคราะห์ไปทั่วไปที่ เอานอกเรื่องนะครับ ผมมาเชียงใหม่ ผมเห็นตัวเลขป้ายทะเบียนรถเก๋งเชียงใหม่เนี่ย ขอไข่ สบฤษี ขอนแก่น ขอไข่ งองู ในภาคเหนือเท่าที่ผมเห็นมีเชียงใหม่จังหวัดเดียวครับ ที่ หมวดอักษรกอไก่เนี่ยถึงฮอนกฮูกแล้ว กอไก่กอไก่กอไข่ขอไข่ จนเต็มแล้ว มาขึ้นขอไข่ละ ขอไข่กอไก่ ขอไข่ขอไข่ เดี๋ยวมันจะไปฮอนกฮูกอีกแล้ว เดี๋ยวต่อไปก็ต้องเป็นคอควายกอไก่ ภาคเหนือมีเชียงใหม่จังหวัดเดียว ที่ขึ้นด้วยขอไข่ ภาคอีสานมีโคราชกับขอนแก่นที่ขึ้นด้วยขอไข่ อุบลกับอุดรยังไม่ขึ้น ผมเป็นนักวิเคราะห์นะครับ ผมก็วิเคราะห์ไปทั่วประเทศ ผมก็เลยบอกว่า ป้ายทะเบียนตัวเลขรถเนี่ยบอก เศรษฐกิจหรือความเติบโตของ จังหวัดได้ ถ้าจังหวัดเล็กๆข้างๆเชียงใหม่เนี่ยลำพูนลำปางแพร่น่านเนี่ย ประมาณว่า กอไก่ไม่เกินงองู ผมเดานะฮะแต่ผมก็ยังไม่เคยไป ครับเข้าเข้ามาในเรื่องของเราครับ เนี่ย ไอ้มาตรฐานกำหนดตำแหน่งที่สูงขึ้นเนี่ย ท่านสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ในเว็บนี้ครับ ตอน ตอนท่านทำนะครับ แต่ท่านไม่ต้องดาวน์โหลดแล้วล่ะ ผมเอามาใส่ในมือท่านแล้ว แต่ผมบอกว่าถ้าท่านอยากจะไปดูดาวน์โหลดนะ เว็บนี้ครับ เนี่ย มันจะบอกไว้หมดเลยครับ นักวิชาการคอมเนี่ย มันจะต่ำสุดตรงนี้ครับ ปฏิบัติการ ชำนาญการ ชำนาญการพิเศษ เชี่ยวชาญ เชี่ยวชาญพิเศษ กายภาพไปได้ถึงเชี่ยวชาญพิเศษ ทันตแพทย์ได้เชี่ยวชาญพิเศษ พยาบาลได้ถึงเชี่ยวชาญพิเศษ แพทย์ นายแพทย์นะฮะ ที่ไม่ใช่อาจารย์นะฮะ อย่างมาแล้วขอนแก่นเนี่ย จะมีนายแพทย์ที่อยู่ตามโรงพยาบาล ไม่ใช่อาจารย์ ก็สามารถไปได้ถึงระดับสิบเหมือนกันครับ อันนี้ไม่แปลกฮะ เพราะว่ามันเป็นปริญญาตรีขึ้นไปแล้วเป็นวิชาชีพเฉพาะ วิชาชีพเฉพาะจะได้เปรียบฮะ จะได้ไปถึงสี่สิบหมดฮะ หรือเกือบหมด ผมจะให้ดูที่มันแปลกๆ อันนี้เป็นประเทศเชี่ยวชาญเฉพาะ นี่ครับ ที่ปรึกษาเชี่ยวชาญพิเศษ อันนี้ อันนี้คือสี่สิบนะครับ ประเทศไทยเคยมีหนึ่งคน ที่มอนเรศวร คือพี่สำราญทองแพง ตอนนี้ย้ายไปอยู่มพะเยา ไปเป็นรองอธิการบดี ก่อนไปเป็นรองอธิการบดีเนี่ย พี่สำราญทองแพงเนี่ย เคยเป็นที่ปรึกษาระดับสิบของมนเรศวร นี่ที่ผมชี้ว่าเนี่ย นักวิชาการทันตกรรมเนี่ย มันได้แค่นี้ ทั้งทั้งที่คนอื่นเนี่ยได้เชี่ยวชาญ เชี่ยวชาญพิเศษ เห็นไหมฮะ ยกเว้นไอ้หมอเนี่ย มันได้แค่นี้เอง ถ้าผมได้หลุดเข้าไปเป็นกรรมการกพอเนี่ย ผมก็จะไปต่อสู้เรื่องนี้แหละครับ เนี่ย เจ้าหน้าที่วิจัยดูสิ คนอื่นเนี่ยจบปริญญาตรีไปถึงเชี่ยวชาญ เชี่ยวชาญพิเศษหมด มีตรงนี้แย่ที่สุด หรือเชียงใหม่ท่านรองถนัดจะทำต้นเรื่องถามไปไหมครับ ผมเชื่อว่าถามไปสกอไม่ตอบครับ อะไรที่เขาตอบไม่ได้เขาเก็บเรื่องเงียบไม่ตอบเลยครับ อันนี้คือต่ำกว่าปริญญานะครับ ต่ำกว่าปริญญามันก็จะมีแปลกๆตรงนี้ครับ เนี่ย ผู้ปฏิบัติงานพยาบาลเนี่ย หรือผู้ช่วยพยาบาลเนี่ย ได้แค่ชำนาญงาน คนอื่นเห็นไหมเนี่ย ผู้ปฏิบัติงานเภสัช คือผู้ช่วยเภสัช ผู้ช่วยทันตกรรม ผู้ช่วยหมอฟันน่ะ เขายังได้ถึงชำนาญงานพิเศษ แต่ทำไมผู้ช่วยพยาบาลได้แค่นี้ งานหนักจะตาย ยุ่งยากจะตาย ไอ้ที่เป็นสีฟ้านี่ ปกตินะครับ ผมข้ามไปเร็วๆ เดี๋ยวตอนบ่ายผมจะมีลองให้พวกเราลองเขียนดูครับ ลองเขียนดู ทำแบบฟอร์ม ช่วงเช้านี่ผมจะเป็นการให้หลักเกณฑ์ก่อน สรุปความก้าวหน้าของสายสนับสนุนเนี่ย ถ้าทั่วไปเนี่ยจะได้แค่ชำนาญงานพิเศษ ถ้าเชี่ยวชาญเฉพาะจะได้ถึงเชี่ยวชาญพิเศษสิบ ช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของการให้หลักเกณฑ์นะครับ เดี๋ยวช่วงบ่าย จะลองลงมือทำ ทีนี้ลองลงมือทำเนี่ย เรามีเวลาแค่ครึ่งวัน ท่านลองเอาสักหนึ่งหน่วยงานหรือหนึ่งงานใน ในกำกับที่ท่านดูแล ลองมาดูครับ
กรณีที่เป็นเชี่ยวชาญนั้นจะต้องมี สมาคมวิชาชีพรองรับ
เชี่ยวชาญ อ๋อ ไม่ ไม่ ไม่จำเป็นครับ อย่างผมเนี่ย นักวิเคราะห์นโยบายและแผน ไม่ ไม่ได้มีสภาวิชาชีพรองรับ มัน มันไม่เหมือนวิชาชีพเฉพาะ ถ้าวิชาชีพเฉพาะ อย่างเช่นวิศวกร แต่ก็ไม่ได้หมายว่าตำแหน่งวิชาชีพเฉพาะต้องมีสภาวิชาชีพทุกตำแหน่ง ไม่ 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 ไม่ทุกตำแหน่งครับ อย่างคอมพิวเตอร์ก็ไม่ได้มีสภาวิชาชีพคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ได้มี แต่ผมว่ามีอีกบางตำแหน่งน่าจะขยับไปอยู่ในประเภทวิชาชีพเฉพาะ เช่นการเงิน นิติกร คือวิชาชีพเฉพาะมันพูดง่ายๆว่า เป็นตำแหน่งที่ไม่สามารถเอาตำแหน่งอื่นมาปฏิบัติงานแทนกันได้ อย่างนักวิเคราะห์ อย่างจปท อย่างนักวิชาการศึกษา อย่าง บุคลากร เอาบุคลากรไปเป็นจปท เอาจปทมาเป็นนักวิเคราะห์อย่างผม เอานักวิเคราะห์อย่างผมไปเป็นอย่างอื่น มันหมุนกันได้ไง ไอ้พวกนี้เรียกว่าเชี่ยวชาญเฉพาะ ส่วนวิชาชีพเฉพาะคือ เอานักวิเคราะห์ไปทำการเงินไม่ได้ เอานักวิเคราะห์ไปทำนิติกรก็ไม่ได้ ผมก็ว่าถ้าอย่างนั้นนิติกรกับการเงิน มันน่าจะขยับให้เขาไปอยู่ ในวิชาชีพเฉพาะเนาะ ถ้าผมมีโอกาสเนี่ยผมอยากจะเข้าไปเถียงเข้าไปแทนพวกเราใน กรรมการซะหน่อยครับ ทีนี้ ผมจะทำสไลด์สรุปของสรุปอีกทีครับ สรุปของสรุปอีกทีนะครับ หลักเกณฑ์ในการกำหนดตำแหน่งของกพเนี่ย อันนี้ผมพูดไปเมื่อเช้านะฮะ เขาจะต้องเอาโครงสร้างขึ้นมากลางก่อน โครงสร้างนั้นก็จะแบ่งออกเป็นงานแบ่งจำนวนคนข้าราชการพนักงานลูกจ้างประจำลูกจ้างชั่วอะไรก็ว่าไปนะฮะ มีกี่คนลักษณะงานที่ทำ ลักษณะงานที่ทำเนี่ยหน้าที่ความรับผิดชอบมาจากไหนมาจากมาตรฐานกำหนดตำแหน่งครับ ผมก็เอาจากตรงนี้แล้วเอาทฤษฎีที่ผมเคยเรียนมาเนี่ย มาทำเป็นโมเดล แล้วก็มาทำ ตอนนี้ ถ้า เชียงใหม่เอากับผมก็จะเป็น มอที่สาม มอแรกที่ผมเอาไปทำเลยคือที่ราชมงคล มอที่สองก็คือพิบูลสงครามที่ผมเป็นกรรมการผู้ทรงในนั้น มอที่สามก็จะเป็นมอเชียงใหม่วันนี้ที่ผมมานำเสนอท่านว่าท่านจะเอากับผมไหม เพราะการมอบอำนาจเขามอบอำนาจให้แต่ละมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยบางแห่งก็ไม่เอาตามนี้นะฮะเอาจาก top down สั่งมาเลย ขณะนี้เท่านั้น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  ห้ามเถียง อยู่ในสภาวะไม่ปกติสั่งลงมาเลย จะเอาเท่านี้เท่านั้น เนี่ย จากหนังสือฉบับนี้ยี่สิบสองธันวาคมห้าสามเนี่ยสกอบอกว่า เอ่ออันนี้เอาหลักเกณฑ์ของสกอนะฮะสกอ ก็คือสกอมันเป็นหน่วยงานอะแต่ถ้าเป็นคณะกรรมการก็คือกพอ เนี่ย เขาเขียนมาเลยเนี่ยข้อสองเนี่ยการกำหนดตำแหน่งสูงขึ้นเนี่ยต้องดูที่หน้าที่ความรับผิดชอบและคุณภาพ ตัวนี้จะเป็นบอกบอกจำนวน ว่าควรมีจำนวนกี่คน ส่วนตัวนี้ ภารกิจของหน่วยงานจะเป็นตัวบอกเหตุผลความจำเป็น ว่าควรมีหรือไม่ควรมี มันมีหนังสือเวียนฉบับหนึ่งฮะ สี่ธันวาห้าเจ็ดครับ ในหนังสือฉบับนั้นผมเอามาสรุปสั้นๆนะครับ แต่ผมก็มีความเห็นไม่เห็นด้วยอยู่นะครับ ในหนังสือฉบับนั้นบอกว่าการพิจารณากำหนดจำนวนและระดับตำแหน่ง ที่สูงขึ้นนั้นต้องคำนึงถึงความมีประสิทธิภาพไม่ซ้ำซ้อนประหยัดโอเคผมเห็นด้วย และไม่มีผลในการเพิ่มงบประมาณหมวดเงินเดือนและค่าจ้างประจำ ป้าไปแล้ว เป็นผสแล้วเงินเดือนมันไม่ขึ้นเหรอ เงินประจำตำแหน่งไม่ได้รับเหรอ เงินเดือนมันก็ต้องขึ้นเงินประจำตำแหน่งมันก็ขึ้นมันต้องกระทบตรงนี้ แล้วบอกว่าการกำหนดตำแหน่งให้สูงขึ้นไม่เฉพาะชำนาญการเชี่ยวชาญนะครับรวมถึงผสรสด้วย ผมบอกว่าต้องไม่กระทบกับการเพิ่มเงินหมวดเงินเดือน บ้าไปแล้ว มันต้องกระทบ โดยงบบุคลากรของสถาบันอุดมศึกษาไม่ควรเกินร้อยละสี่สิบอันนี้ผมเห็นด้วย ไม่งั้น เราจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายถ้าทุกคนได้เป็นหมด เดี๋ยวหน้ามันยุบลงมาต้องขยายใหญ่นะครับ ไม่เกินร้อยละสี่สิบเนี่ยคือหักงบงบลงทุนออกนะครับ ทีนี้ ผมเอา เอาขั้นตอนที่เราทำเนี่ย มาสรุปอย่างนี้นะฮะ เรานำกรอบที่เราวิเคราะห์ได้นี่หมายถึง ผ่าน ผู้บังคับบัญชาในหน่วยงานหัวหน้าสำนักงานผ่านกรรมการประจำคณะ ผ่านแล้วเนี่ยเนี่ย เอามาผ่าน กรรมการประจำคณะให้ให้กรองอีกชั้นหนึ่ง หรือท่านท่านอาจจะตั้งสิบแปดอรหันต์ก็ได้ มากรอง เมื่อผ่านกรรมการประจำคณะแล้วส่งมาให้กบค บางแห่งก็เรียก กบม คณะกรรมการบริหารงานบุคคลมหาวิทยาลัย ก็เอามาเอามาตรงนี้มาผ่านกรรมการคณะเนี่ยสมมติว่า ท่านวิเคราะห์ได้ตรง สีกรอบสีน้ำตาลเนี่ยจากทุกคณะมาเนี่ยอาจจะมาสัก สิบตำแหน่งสมมุตินะครับ พอมาเจอกรรมการประจำคณะ อาจจะเหลือสัก เหลือหก จากสิบอาจมาเหลือหกหรือแปดนะสมมุตินะครับ พอมาเจอกบมเนี่ย เจอคณะกรรมการงานบุคคลเนี่ย กรองอีกชั้นหนึ่ง อาจจะเหลือสี่ หรืออาจจะเหลือหกเท่าเดิมก็ได้ ถ้าเหตุผลของคณะเนี่ยมันแน่นจริงๆที่ทำให้เราตัดไม่ได้จริงๆ เอาโอเคถ้ามันเหลือหก เอาเข้าสภาเอาเข้าสภาเลยครับ สภาก็คงไม่ตัดอีกแล้วล่ะเพราะว่ามันผ่านมาต้องต้องหลายระดับหลายชั้น เมื่อผ่านสภาแล้วท่านไปทำเป็นแผนสี่ปีครับ ตามมาตรายี่สิบ ส่งสกอ ทีนี้ เอกสารที่ผมแจกในมือท่านนะครับเดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะครับ อ๋อ แสดงว่าผมไม่ได้ส่งตัวนี้มาให้ผอ.แหม่ม ผมก็จะมีไฟล์นี้มาอีกอีกไฟล์หนึ่งครับ ไฟล์เหตุผลความจำเป็นครับที่ทุกคณะหน่วยงานเนี่ย จะต้องมาทำตรงนี้ส่ง ส่งกบคส่งกองบริหารบุคคล อ๋อใช่ใช่ครับหน้าหน้าที่เป็นตัวอย่างนะโอเคครับ แสดงว่าผมไม่ลืมผมส่งมาให้ผอ.แหม่มอยู่ เหตุผลความจำเป็น นี่แก้ไขล่าสุดที่บ้านสมเด็จตัวนี้ฮะ นี่ครับ เหตุผลความจำเป็น ชื่อหน่วยงานอาจจะเป็นคณะนะ อาจจะเป็นกอง ข้อหนึ่งถึงข้อสี่เนี่ย หน่วยงานเป็นคนเออหน่วยงานเป็นคนกรอก ข้อห้า ทุกคนในหน่วยงานเป็นคนกรอก ข้อหนึ่ง ภารกิจของหน่วยงาน อ่าสมมุติถ้าอันนี้เป็นกองบริหารงานบุคคล งานแรกเลยคืองานแม่บ้าน งานแม่บ้านของทุกกองที่จะต้องมีก็คืองานบริหารงานทั่วไป ตรงนี้ก็จะมีตำแหน่งจบทพนักงานธุรการเจ้าหน้าที่ธุรการก็จะกองกันอยู่ตรงนี้ งานที่ทำตรงนี้ ภารกิจ ภารกิจของหน่วยงานนะครับไม่ใช่ของคน งานที่สอง งานพัฒนาและฝึกอบรม ทำอะไร งานที่สาม งานทะเบียนประวัติทำอะไร ท่านก็เอานี้ไปแปลงเป็นคณะนะครับก็เป็นงานการเงินงานพัสดุงานนโยบายและแผน ทำอะไร ทีเนี้ยตัวนี้ตัวสำคัญครับ เรียงตามงานเมื่อกี้นะครับ งานแรกงาน บริหารงานทั่วไป เหตุผลในการมีชำนาญการพิเศษ ไอ้ตรงเนี้ย ท่านจะได้มาจากไหน ได้มาจากใบที่ท่านติ๊กติ๊กว่าเป็นชำนาญการพิเศษ หรือว่าเป็นงานพัฒนางานในหน้าที่งานในหน่วยงาน ท่านต้องสรุปจากตรงนู้นมา ท่านถึงจะมาใส่ตรงนี้ได้ ตรงนี้ฮะ